ล่าสุดเราคุยกับสองท่านนะทั้งเรืออากาศตรีสายลมอาดีนะครับทีมสตาฟฟ์โค้ชและรวมถึงพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนมวยหญิงด้วยนะฮะเอาท่านแรกก่อนนะฮะพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน ที่ซิดนีย์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนมวยสากลหญิงล่าสุดก็พูดคุยกับทีมข่าวของเรานะฮะในมุมมองของคุณวิจารณ์พลฤทธิ์เนี่ยบอกว่าถ้าหากทางคณะกรรมการโอลิมปิกหรือ ไอ โอ ซี เนี่ยเขามองว่าเคลิฟเป็นผู้หญิง แล้วดูตามพาสปอร์ตก็ระบุว่าเป็นเพศหญิง แต่ถ้าหากมองตามระดับฮอร์โมนเพศระดับฮอร์โมนของเขาเนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะมากกว่าผู้หญิงเยอะเลยแน่นอนว่าพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บความแข็งแรงของเขาเนี่ยก็จะต้องมากกว่าผู้หญิงปกติทั่วไปอยู่แล้วแต่เอาละคุณวิจารณ์บอกว่าก็นี่แหละเมื่อ ไอ โอ ซี เขายึดตามพาสปอร์ตนี่ก็ถ้าเขามองว่าเป็นเพศหญิงเหมือนกันเราก็ต้องว่าตามนั้นฮะแต่เชื่อว่าเราสู้ได้นะคุณวิจารณ์บอกเราก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกับนักชกหญิงไทยในรุ่นนี้ก็คือคุณจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกก็กำลังใจดีไม่มีปัญหาพร้อมสู้ทุกศึกแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะสร้างความกังวลในแง่ความปลอดภัยอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะคือหลายคนมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าแพ้ชนะแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยของคู่ชกที่จะขึ้นชกกับทางเคลิฟด้วยแต่ทีมสตาฟฟ์โค้ชก็มีการปรับแผนรับมืออยู่แล้วนะฮะอย่างหนักหน่วงเพราะถือว่าศึกนี้ ใช้คำว่าเหมือนขึ้นชกกับผู้ชายเลยว่าอย่างนั้นที่มีความแข็งแกร่งมีความว่องไวพร้อมออกอาวุธจัดการคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาฮะ
ถ้าเขายึดตามพาสปอร์ตคือเขาเป็นผู้หญิงนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ายึดตาม ฮอร์โมนที่มันเยอะกว่าฮอร์โมนที่เขาตรวจ
อืม
เอ่อฮอร์โมนเพศ
เพศชาย
ชายเยอะกว่าหญิง
อืม
ซึ่งเขาก็ได้เปรียบความแข็งแรง
อืม
กว่าผู้หญิงปกติ
เหมือนชกกับผู้ชายใช่ไหมคะ
เราเจอ ใกล้กับคือคล้ายๆชกกับผู้ชายตัวผมก็ยังเคยพูดอยู่เลยว่าถ้าไปชกถ้า นักมวยคนนี้ไปชกกับผู้ชายไม่รู้ผู้ชายเขาจะชนะคนนี้หรือเปล่า
อื
ครับ
ม
อืมนี่ฮะคุณวิจารณ์บอกว่าความจริงแล้วจันแจ่มเขาเคยเจอกับเคลิฟมาแล้วบนเวทีมวยสากลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่อินเดีย ศึกในครั้งนั้นเคลิฟเป็นฝ่ายเอาชนะนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากการแข่งฮะ ทางผู้จัดก็คือทางไอบ้า ตรวจพบโครโมโซม เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นของผู้ชาย ไม่ใช่โครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตามปกติของเพศหญิงสุดท้ายกรรมการเลยเปลี่ยนคำตัดสินฮะให้จันแจ่มเป็นฝ่ายชนะแทน ซึ่งการชกบนเวทีรอบนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าเคลิฟเขามีความแข็งแกร่งว่องไวออกอาวุธเหมือนผู้ชายเลย แต่ถ้าหากย้อนกลับไปไกลกว่านั้นตอนที่เจอเคลิฟครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นเคลิฟเขาก็แพ้เหมือนกันนะ แต่พอมารอบใหม่นี้เขาชกเหมือนผู้ชายแบบไม่มีผิดเลย เพราะฉะนั้นอนาคตโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้า ทางคุณวิจารณ์ก็มองว่าคาดหวังว่าทางผู้จัดเนี่ย น่าจะมีการระบุกติกาการลงแข่งให้ชัดเจนไปเลย หมายความว่าระบุไปเลยได้ไหมระดับฮอร์โมนในเกณฑ์ที่เหมาะสมอะว่าควรอยู่ที่เท่าไหร่ จึงจะสามารถลงแข่งเวทีมวยหญิงได้แบบนี้ เพราะถ้าหากปล่อยแบบนี้มันก็จะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ความได้เปรียบเสียเปรียบ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามองไปรอบหน้าฮะโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ยังไม่ได้บรรจุมวยสากลเข้านะฮะ เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าอีกด้านหนึ่งฮะทีมสตาฟฟ์โค้ชเหมือนกันทางด้านคุณสายลมอาดีนะฮะเรืออากาศตรีสายลมอาดีเนี่ย บอกว่าโอ้โหมันมันเหมือนกับต่อยกับผู้ชายเลยอะพูดกันตรงๆแบบนี้นะฮะเพราะฮอร์โมนเขามากเกินกว่าผู้หญิงเนี่ย แล้วการที่เอาผู้หญิงมาต่อยกับผู้ชายเนี่ยมันแน่นอนฮะมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้วเพราะผู้หญิงเนี่ยแข็งแรงไม่เท่าผู้ชายแล้วส่วนตัวเนี่ยคุณสายลมอาดีบอกว่าเคยสัมผัสกับเคลีฟตอนที่เขาไปซ้อมที่ฝรั่งเศสใช้คำว่าเขาคือผู้ชายดีๆนี่เองแข็งแรงเร็วสามารถเร่งเครื่องทำลายคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา
ในส่วนตัวของพี่พี่มองว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
คือผม ได้สัมผัสกับเขาโดยตรงหรืออะไรโดยตรงซ้อมฝึกซ้อมตามผมว่าเขาก็ผู้ชายดีๆนี่แหละครับเป็นผู้ชายดีๆเลยแหละครับครับ
อ๋อ อ๋อ แรงเนี่ยก็คือเท่าผู้ชายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เขาจะเอ่อเร่งทำลายคู่ต่อสู้ตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเขาผู้ชายเลยครับคือผมยังคุยกับคุยกับสตาฟฟ์โค้ชเลยครับว่าผมถ้าผมขึ้นไปโชว์เขาผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยผมก็ยังพูดอย่างนี้เลยครับ
อืม ค่ะ
นี่นะคือคุณสายลมบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้บรรดาเหล่าสตาฟฟ์โค้ชประเทศต่างๆเนี่ยเหมือนกับไม่มีใครอยากชกด้วยแล้วอ่ะไม่มีใครอยากขึ้นชกกับเคลิฟเพราะมันอันตรายนะฮะในแง่ของอาการบาดเจ็บนะฮะถ้าเกิดว่าไปขึ้นชก แต่พอ ไอ โอ ซี อนุญาตให้ชกต่อได้เนี่ยแน่นอนว่าเอาละเราก็ต้องตามนั้นแหละครับไทยเราก็พร้อมสู้เต็มที่นักชกก็กำลังใจเต็มร้อยแล้วก็ยืนยันว่าเรามีโอกาสชนะแน่นอนเช่นกันส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของ ไอ โอ ซี เนี่ยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะครับโดยทางมาร์ค อดัมส์โฆษก ไอ โอ ซี เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วการตรวจฮอร์โมนเพศชายที่หลายคนเรียกร้องเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่สมบูรณ์แบบนะเขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในระดับสูงเท่ากับผู้ชายได้และก็ยังคงเป็นผู้หญิงอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าอยากให้สังคมเนี่ยนะครับเคารพนักชกแอลจีเรียด้วยนะครับและยืนยันจะไม่มีการตรวจเพศของนักกีฬาเพื่อยืนยันด้วยเพราะการกระทำแบบนั้นเหมือนกับกลับไปสู่ยุคเก่าที่เป็นการตรวจเรื่องเพศเป็นสิ่งที่เลวร้ายครับ
ประเด็นนี้เนี่ยถูกถกเถียงเป็นวงกว้างเลยนะครับว่าเอสมมติเคสแบบนี้ปล่อยให้ต่อย ร่างกายเขาก็ได้เปรียบอย่างนี้คู่แข่งมันจะแฟร์เหรอมันจะยุติธรรมกับคนอื่นเหรอ
อืม
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง นักมวยแอลจีเรียเนี่ย เขาเกิดมาแล้วมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย แต่เขาเป็นผู้หญิงอะ
ใช่เขาเป็นผู้หญิง
แล้วอยู่ๆก็ตัดสินเขาห้ามแข่ง เหมือนยังไงใครมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ต้องทำใจนะ คุณจะไม่สามารถแข่งกีฬาอะไรได้อีกแล้วหรืออย่างนี้ยุติธรรมกับเขาไหม
อืมมันก็อาจจะไม่แฟร์เขาเหมือนกัน
เออมันก็มีมีหลากหลายประเด็นน่ะเพราะไอ้ประเด็นเรื่องฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรเนี่ยก็ถูกพูดถึงเยอะว่าบางทีมันมีเหมือนกันนะถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ได้ตรวจเลยเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นว่าบางคนไปเติมฮอร์โมนเพศชาย พอใส่ฮอร์โมนเพศชายเยอะๆกล้ามน้องกล้ามเนื้ออะไรมันก็จะแข็งแรงกว่าคือมันจะมีพวกไม่ได้เป็นแต่กำเนิด แต่ไปทำเพิ่ม
อืม อ่า
ให้มันมีฮอร์โมนชายเพิ่มขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น โอ้
อ่านี่ก็ถกเถียงกันในรอบนี้เลยนะเดี๋ยว
เป็นปัญหาใหญ่ของวงการมวยมานานแล้วนะครับ
ครับ